ต้องพักซับหน้าแล้วไปกระโดดกันต่อกับแบรี่ Nadech Kugimiya ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ค้างคาว โชว์ลีลาห้อยหัวกลางอากาศ เล่นเอาคุณผู้ชมในฮอลถึงกับเสียว ก่อนจะชวนคู่จิ้นอย่างญาญ่าอุรัสยา มาร่วมแจมบนเวทีทั้งร้องและเต้น งานนี้เห็นที่แฟนคลับ NY คงจะเก็บความประทับใจใส่กระเป๋ากลับบ้านไปฟินกันต่อได้อีกหลายวัน งานนี้หนุ่มแบรี่ยังทิ้งท้ายด้วยการชวนแฟนคลับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเนรมิต Impact ให้กลายเป็นทะเลดาวขนาดใหญ่ในเพลงเจ้าหญิง บอกได้คำเดียวว่าเป็นภาพที่ประทับใจสุดๆไปเลย